ส่งตรงจากฝรั่งเศส มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาและสมอง แอลคาร์นิทีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโน เร่งในการเผาผลาญไขมัน กระชับสัดส่วน ได้รูปทรง ช่วยลบเลือนริ้วรอย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก และผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ดื่มได้ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ และคนชรา และผสมกับส่วนผสมหลักสำคัญคือ กรดอะมิโนประเภทแอลไลซิน กับแอลโทโรโอนิน ซึ่งทำให้เร่งการเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น เอ็กตัส เอ็กแทรก สารสกัดจากกระบองเพชร มีส่วนช่วยในการดูดซึมไขมันในร่างกาย เสริมสร้างเส้นใยอาหาร เมื่อเส้นใยอาหารจับตัวกับไขมัน ทำให้กระบวนการย่อยและดูดซึมอาหารทำงานได้ดี ปกป้องการสะสมของไขมัน ช่วยในเรื่องของระบบการย่อย และระบบทางเดินอาหารได้อย่างดีเยี่ยม White Kidney Bean เป็นสารสกัดจากฟลอริโอลามีน ซึ่งสกัดได้จากถั่วขาว ยับยั้งไม่ให้เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล และน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมัน ออกได้อย่างน้อยๆ ถึง 34% สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดตัวนี้ยับยั้งไม่นำแป้งไปใช้ ไม่ว่าเราจะกินแป้งขาวหรือน้ำตาล มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไขมัน สารสกัดไบโอฟลาโวนอยด์หรือ OPC ที่มีหน้าที่พิเศษในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดริ้วรอย สารสกัดจากไผ่ปาร์ค สกัดจากถั่วสนฝรั่งเศส มีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันความเสื่อม เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ลดเลือนริ้วรอย โดยเฉพาะร่องรอยเล็กและร่องรอยตื้น พีคอลลาเจน เป็นสารสกัดจากคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก มีส่วนผสมในการช่วยป้องกันอนุมูลอิสระ เสริมความชุ่มชื่นของผิวหนังให้เรียบตึง กระชับ ยืดหยุ่น ปรับโครงสร้างผิวให้มีสปริงอยู่ตลอดเวลา